สวัสดีครับมาพบกับ แม็ก โตออโต้คาร์นะครับวันนี้มาแนะนำรถ เจ็ด ที่นั่งอีกแล้วสวยๆนะครับอยากให้ทุกท่านได้ชมกันกับคันนี้นะครับ Toyota Innova Crysta สองจุดแปด G นะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แรงม้านะครับผมกับในตัวคันนี้เลยนะครับปี สองพันสิบหก นะครับสีดำสวยๆนะฮะเจ็ดที่นั่งเลยที่หลายๆคนมองข้ามไปนะครับมาดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับในเรื่องของภายนอกภายในนะครับแล้วก็ในเรื่องของการใช้สอยต่างๆนะครับผมมาดูรอบคันเลยนะครับตัวนี้ด้านหน้านะครับไฟเดิมนะครับโคมใสนะครับสวยๆเลยนะฮะแล้วก็ในตัวของกระจังหน้าตัวนี้เป็นสีเทานะครับนี่สีเทานะครับกันชนหน้าตัวนี้เป็นสีดำสีดำดำด้านให้นะครับในตัวนี้สวยงามนะครับด้านล่างมีไฟตัดหมอกให้ครบๆเลยไฟเลี้ยวอยู่คู่กับไฟตัดหมอกนะครับในตัวนี้นะครับด้านหน้าสวยๆแบบนี้นะครับแล้วก็หน้าตาเขาค่อนข้างที่จะแบบดูมีความแบบเฉียวๆเห็นไหมมีความแบบสปอร์ตเล็กๆด้วยจ้านะครับหน้าตาดูหล่อนะนะครับลองมาดูตัวจริงนะที่โตโต้คาร์อ่ะเดี๋ยวเราไปชมด้านข้างกันดีกว่าครับผมว่าตัวมิติของตัวรถของเขานะครับแล้วก็ด้านข้างหน้าตาเป็นอย่างไรกันบ้างตามมาเลยครับ ด้านข้างนะครับในตัวนี้นะครับล้อนะครับขอบ สิบหก นะล้อเดิมนะครับดิสเบรกให้มาเป็นคู่หน้านะครับยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะโอ้โหสวยๆนะแล้วตัวนี้ยางใหม่มากนะครับแล้วก็ในตัวของกระจกมองข้างนะสีเดียวกับตัวรถนะฮะมีตัวของไฟเลี้ยวมาให้ครบๆเลยนะครับตัวนี้เป็นเจ็ดที่นั่งนะเพราะฉะนั้นในตัวของแบบด้านข้างของเขานี่ก็ดูแบบมีความเป็นสปอร์ตหน่อยมีตัว rack หลังคาตัวนี้ให้ด้วยนะก็เพิ่มในเรื่องของแบบเผื่อการเดินทางเผื่อขนของได้อะไรได้นะครับในตัวนี้ด้านบนนะครับผมคุ้มนะคุ้มค่าคุ้มราคานะครับหลายคนนะอาจจะมองข้ามในตัวของ Innova ไปแต่ผมว่าดูคลิปนี้จบนะอาจจะเป็นนะครับเป็นตัวเลือกหนึ่งเลยในการตัดสินใจในการดูรถเจ็ดที่นั่งของคุณนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปชมด้านท้ายกันดีกว่าครับว่าเขาเป็นยังไงกันบ้างจุของได้เยอะไหมนะครับแล้วก็เรื่องของฟังก์ชันเรื่องของด้านท้ายต่างๆนะครับ หน้าตาเป็นยังไงไปชมกันครับไป มาดูได้เลยนะครับตัวนี้นะครับตั้งแต่หลังคาเข้ามานะครับตัวนี้มี rack อยู่แล้วนะครับแล้วก็ในตัวของเสาอากาศครีบฉลามนะครับแล้วก็ตัวสปอยเลอร์ด้านหลังด้านบนนะครับแล้วก็มีตัวไฟเบรกดวงที่สามทุกอย่างครบนะที่ปัดกระจกหลังนะครับทุกอย่างครบเลยแล้วก็ไฟไฟสวยมากตรงนี้เป็นไฟแบบออกแนวไปเที่ยวงูอ่านี่สวยๆเลยเห็นไหมครับด้านล่างตรงกลางทุกอย่างครบนะแล้วโลโก้ สองจุดแปด จี ด้วยตัวนี้นะครับเซ็นเซอร์ด้านหลังมีให้สองจุดนะครับมีกล้องหลังให้ด้วยนะสำหรับในตัวนี้นะครับผมอ่ะมาเดี๋ยวเรามาดูด้าน ท้ายกันว่าเป็นยังไงบ้างตัวนี้พับเบาะให้แล้วนะครับผมหนึ่งส่วนนะครับในตัวนี้คือเบาะแถวที่สามเนี่ยเขาเก็บได้นั่งได้นะผมว่านั่งได้จริงเลยนะครับทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่นะครับในตัวนี้แล้วเรื่องของการพับเบาะของเขานะครับก็แค่ดึงในตัวของแบบเชือกตรงนี้ออกมานะครับแล้วก็เอาเกี่ยวไว้นะครับก็จะได้พื้นที่ของ ขนสัมภาระตัวนี้เยอะมากขึ้นนะครับผมเนี่ยก็วางกระเป๋าวางอะไรได้เลยถ้าผมถ้าเป็นโจทย์เรื่องของการเดินทางนะมาตัวนี้ผมค่านะแล้วก็พื้นที่ของเขาก็ไม่ได้สูงมากนะครับขึ้นลงในตรงนี้ง่ายด้วยเวลาที่เราแบบจะยกของจะอะไรนะครับแล้วก็มีพรมกระดุมให้นะครับเรียบร้อยนะครับกันในเรื่องของริ้วรอยต่างๆนะครับกันเรื่องของแบบพวกพรมที่เป็นขุยนะครับในตัวนี้ดูแลรักษาง่ายดูดฝุ่นง่ายด้วยนะครับในตัวนี้คุ้มเลยมาเดี๋ยวเราไปชมหลังพวงมาลัยกันแล้วก็ภายในกันครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะ เชิญเลยครับเข้ามานั่งด้านในได้เลยรู้สึกว่าประทับใจนะกลิ่นหอมนะครับเบาะใหม่สะอาดนะครับสีดำนะเบาะหนังนะครับแล้วก็สีดำนะครับหุ้มด้วยด้ายไม่ใช่หุ้มด้วยหนังสีดำนะครับแล้วก็เย็บด้วยด้ายสีเทานะครับสวยๆเลยเพดานต่างๆโอเคมากๆนะครับแล้วก็ตัวคอนโซลด้านหน้านะครับสวยงามนะครับผมเป็นสีดำนะฮะใหญ่มากนะครับพวงมาลัยสภาพสวยครับผมเป็น multifunction นะครับหนังสีดำหุ้มด้วยด้ายสีเทานะครับผมแล้วก็ควบคุมต่างๆตัวนี้ก็จบที่พวงมาลัยได้เลยนะครับส่วนของตรงกลางนะครับนี่ในตัวนี้นะครับเป็นหน้าจอแบบระบบแบบสัมผัสแล้วนะครับตัวของแอร์เป็นออโต้นะครับตัวนี้ใช้งานง่ายนะครับเส้นสายต่างๆรอยขีดรอยข่วนตัวนี้ถ้าแบบไม่มีให้เห็นเลยร่องรอยการใช้งานน้อยมากๆท่านผู้ชมนะครับช่องเก็บของด้านหน้าอ่ามีให้นะครับเปิดออกมานี่ในตัวนี้นะครับเก็บง่ายๆนะช่องเก็บเอกสารก็เช่นเดียวกันมีตัวผ่อนแรงให้ด้วยนะครับในตัวนี้จะได้ไม่เปิดมาแล้วกระแทกขานะครับส่วนของตรงกลาง Eco Mode Power Mode นะครับแล้วก็โหมดในเรื่องของแบบการลื่นไถลในตัวนี้นะครับ ครบๆนะช่องเก็บของด้านล่างคือขนาดใหญ่มากผมว่าตัวนี้คือใหญ่มากนะถ้านั่งแบบในมุมสายตาผมตอนนี้นะคือใหญ่มากนะครับลงเข้าไปนี่เจอเป็นตัวของ power outlet ให้นะครับหนึ่งจุดนะครับแล้วก็ช่องเก็บของเก็บอุปกรณ์เก็บอะไรต่างๆมีให้เยอะมากนะครับเยอะจริงๆนะครับส่วนที่ครอบเกียร์ตัวนี้เป็นสีดำล้วนนะครับแล้วก็หัวเกียร์สภาพสวยสภาพดีที่วางแก้วน้ำมีให้ตรงกลางหนึ่งจุดนะครับด้านซ้ายหนึ่งจุดแล้วก็ด้านขวาตัวนี้อีกหนึ่งแก้วด้วยกันนะครับสวยนะคันนี้ครับผมกับ Toyota Innova Crysta นะครับปี สองพันสิบหก สีดำนะครับเป็น สองจุดแปด จี นะครับผมขับดีเร่งแรงแซงสบายนะครับในตัวนี้นะต่างจังหวัดก็ดีนะในเมืองก็โอเคนะครับแล้วก็เป็นเจ็ดที่นั่งที่ค่อนข้างอเนกประสงค์สุดๆเลยตอบโจทย์นะการใช้ชีวิตในเมืองนะครับแล้วก็ออกต่างจังหวัดทำกิจกรรมหรืออะไรต่างๆได้นะครับในตัวนี้คุ้มค่าจริงๆครับพาครอบครัวที่รักมาชมคันนี้ดีกว่าครับผมราคาอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม หกสี่เก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะครับถ้าท่านใดสนใจโทรศัพท์มาได้เลยครับที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 สี่เจ็ด นะครับและ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 ห้า เจ็ด ด้วยกันมาชมตัวจริงของคันนี้ได้เลยนะครับส่วนช่องทางการติดต่อของโตโต้คาร์นะครับขึ้นมาให้แล้วนะครับที่หน้าจอนะครับถ้าไม่อยากพลาดรถสวยๆตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับแคมเปญเด็ดๆโปรโมชั่นโดนๆข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์ด้วยนะครับผมฝากไว้ด้วยนะกดติดตามด้วยถูกใจคันไหนชอบคันไหนคอมเมนต์ใต้คลิปนั้นได้เลยนะครับรถสวยๆคันนี้ก็เช่นกันนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ไปให้คนที่คุณรักด้วยนะครับผมเขาจะได้มีรถสวยๆแบบนี้ใช้กันนะครับขอขอบคุณล่วงหน้ามากๆเลยนะครับแล้วก็วันนี้แม็กโตออโต้คาร์ขอลาไปก่อนนะครับแต่ก่อนลาไปนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของคำถามต่างๆเกี่ยวกับการออกรถนะครับเงินดาวน์เงินผ่อนเอกสารอาชีพ ใครมีข้อสงสัยสอบถามกันเข้ามาได้คอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ก็ได้เช่นกันเดี๋ยวน้องๆทีมงานโตออโต้คาร์จะติดต่อกลับไปนะครับขอขอบคุณมากๆนะครับวันนี้แม็กโตออโต้คาร์ขอลาไปก่อนนะพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับจะเป็นรถรุ่นไหนอะไรยังไงลองคอยติดตามชมกันนะครับวันนี้ขอให้ทุกท่านมีรถใช้กันทุกคนนะครับสวัสดีครับ